อ่ะโอเคนะครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Saga กันนะครับสำหรับคลิปมาวิเคราะห์ดีน้องทางบ้านกันนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมได้ผ่านส่วนของ p l a y b e r Saga นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks คนใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดได้ช่องกันนะครับ อ่ะก็ดินนี้อยู่เซิร์ฟสี่ร้อยเนาะ level Master เจ็ดร้อยหกสิบสี่ วี พี สิบ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นการรีวิว ไอ ดี แล้วกันนะฮะ มันวิเคราะห์ไม่ได้หรอกเพราะว่าพลังค่อนข้างเยอะนะครับ ปกติเนี่ยนะครับพลังแบบเนี้ยเนี่ยดูพลังก่อน แปดสิบสี่ ล้าน พลังแบบนี้จริงผมไม่ได้รับวิเคราะห์อยู่แต่ว่านี้เป็นน้อง เอฟ ซี นะ ก็เดี๋ยวรีวิว ไอ ดี ให้แล้วกัน ว่าควรจะให้คนอื่นๆนะครับ ได้เห็นว่าอัพอะไรยังไงบ้างแล้วกันนะครับ อยู่อันดับที่ สิบห้า ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวหลักที่เขาใช้กันนะ ตัวหลักที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นมิวทูเกราะ Master นะครับร่างหนามด้วย แล้วก็โฮโอนะโฮโอตัวนี้จะเป็น Resonance Dynamax นะครับ แล้วก็เล่นเป็น Marshadow นะ จะเป็น Marshadow Dynamax ด้วยนะครับตรงนี้ สามตัวแรกนะ แต่เขาเล่นได้หลายทีมมากนะครับ เล่นได้เยอะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ มีตัวละครเยอะมากนะครับ มีทั้งยูโนวาด้วย มีทั้งแบ็คไวท์นะครับ เล่นเป็นแบ็คไวท์ก็ได้นะครับ นี่ดูทีมที่เขาเล่นนะ สามารถเล่นได้หลายทีมมากๆ อันนี้จะเป็นเป็นทีมมืดความมืดนะ อันนี้เป็นทีมผสม ทีนี้ทีมนี้ก็เล่นดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะเล่นเป็นแบ็คไวท์ก็ได้นะครับ มันเล่นได้หลายทีมนะครับ ก็น่าสนใจอยู่ตรงนี้ อ่ะโอเคเราไปดู เดี๋ยวให้ดูชุดแฟชั่นกันก่อนนะครับ ชุดแฟชั่น อ่ะชุดแฟชั่นเยอะมากนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบแปด บวกเก้า เป็น ยี่สิบเจ็ด ชุดครับ ถือว่าเยอะจริงๆนะครับ ก็คือเขาอ่ะปลดล็อกทั้งหมดแหละนะครับ ที่มันสามารถที่จะปลดได้ตาม วี ไอ พี แล้วก็กิจกรรมที่เรามีตั๋วทั้งหมดนะฮะ ก็ถือว่าเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของจุดอื่นๆกันบ้างนะครับ จุดอื่นๆก็สัตว์ขี่เนี่ยเขาขี่เป็นไคโอก้านะ อันนี้คือสุดของสัตว์ขี่นะ เนี่ยสุดของสุดของสัตว์ขี่แล้วที่เหลือก็เป็น skin นะครับ skin พวกนี้ก็ได้จากการ เติมเงินเนาะกิจกรรมต่างๆ ซึ่งมันก็จะเพิ่มค่าพลัง เฉพาะธาตุนะ เฉพาะธาตุให้เราดูตรงนี้นะครับ เราก็ดูเอานะครับ ว่าเราเล่นธาตุที่เราที่ธาตุโปเกมอนที่เราใช้อยู่เนี่ย เป็นธาตุตามนี้หรือเปล่า ถ้าธาตุตามนี้เราก็สามารถที่จะแลกมาซื้อเล่นได้นะตรงนี้ อ่ะเรามาดูเรื่องโปเกมอนดีกว่านะครับ ผมจะให้ดูสามตัวแรกที่เขาเล่นละกัน สำหรับ Ho-Oh Resonance Dynamax นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งมากนะครับ พลังตัวเดียวก็ปาไป สามสิบสาม ล้านนะ อาวุธที่เขาใช้นะครับ ก็จะเป็นท่อนไม้ดาว ท่อนไม้ดาวก็คือที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ สองดาวเนาะ เวลาเราเล่น อ่า อัพอาวุธนะครับ ก็ผมเคยแนะนำเสมอว่าควรจะอัพเป็นดาวอย่างขั้นต่ำก็คือหนึ่งดาว อันนี้สองดาวคือขั้นสุดแล้วนะครับ จะเพิ่ม ในส่วนของโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าดีนะ โหดจัด แล้วก็กล่องข้างในนะครับ ก็ใส่เป็นกล่องดาว ถือว่าเจ๋งแล้วนะครับ เป็นกล่องสีแดงนะครับ เป็น critical สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูริบบิ้นที่เขาใส่นะครับ ริบบิ้นที่เขาใส่เป็นริบบิ้นแชมป์นะครับ อ่า ริบบิ้นแชมป์ก็โอเค ก็ถือว่าเป็นเต็ม max แล้วมั้งเนี่ย อ๋อ ยังไม่เต็มนะครับ ยังได้อีกหน่อยนึง ก็แค่อัปเกรดเพิ่มครับ ไม่มีอะไรมากตรงนี้ ส่วนเรื่อง skill ลึกลับ อ่า ไม่ได้ทำอะไร skill นะ อ่า ยังเหลืออีกหนึ่งช่องนะครับ นี่เหลือแค่ Aero Blast ช่องเดียว ที่เหลือก็โอเคหมดแล้วนะฮะ ที่เหลือนี่คือ max สุดๆแล้วนะครับ จริงๆ แค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้แบบว่า อ่า ที่สุดของที่สุดเลยก็คือ ก็เนี่ยเหลืออีกหนึ่งอันนะครับ Aero Blast ตรงนี้ แต่กว่าจะกดติดได้ก็ยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า ถ้าเป็นเคสอย่างนี้มันต้องล็อกไง อ่ะ โอเค มาดู rune กันว่า อ่า rune ไม่ได้ใส่นะครับ ก็ยังเหลือ rune ให้เราใส่เล็กๆน้อยๆ นะครับ จริงๆ ส่วนใหญ่คนก็จะมองข้ามตรงนี้ rune กันไปเยอะมากนะ ไม่ค่อยได้ใส่ rune เท่าไหร่ แต่ rune ก็ถือโอเคนะครับ ที่ใส่อยู่ ก็ตรงสายอยู่นะ กายภาพ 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 โอเค เป็นกายภาพหมดเลยนะครับ เป็น อ่า Robust นะฮะ สีก็คือขึ้นอยู่กับความเก่งของของมันนะครับ ก็ใส่ไปเลย Robust Robust มันจะเป็น rune สายกายภาพอยู่แล้วนะ ก็ใส่ให้ครบนะฮะ อันนี้ต้องปลดล็อกก่อนนะครับ rune ช่องที่ห้า ใช้กระดาษสีชมพูครับ ที่เป็นม้วนๆเนี่ย สิบ สิบชิ้นนะ ไล่ปลดไปเรื่อยๆ มันก็มีทั้งการสังเคราะห์ rune เปลี่ยนสีไปเรื่อย หรือรวมนะครับ ตีบวกตัวที่เป็น อ่า ช่อง rune นะครับ อันนี้เคยทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับ rune ไปแล้วนะฮะ ก็ลองดูในช่องได้นะครับ ตรงนี้ เรื่องค่าพลังกันบ้างนะครับ โอเค เรื่องค่าพลังนี่ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าอยากจะให้พลังมากกว่านี้ก็แค่อัปเกรดใส่ใบแม็กอย่างเดียว ก็ยัดใบแม็กรัวๆ แต่ที่ยัดอยู่ก็ถือว่าโอเคนะครับ อย่างนี้ก็แต้มพยายามใช่ไหม นิสัยก็เป็นร่าเริงครับ คุณสมบัติสามอัน อันแรกเป็นฮิต อันที่สองเนี่ยเขาใช้เป็นอันนี้เนาะ อันที่สองเป็นนี้เหรอ อ๋อ เมื่อหลับชา จริงๆ อันที่สองเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็น body inflammation ตัวนี้นะ อันนี้มันจะกันแช่แข็งได้ แล้วก็ อันที่สามนะครับ ที่เขาใช้อยู่ก็เป็นอันนี้เหรอ อันนี้จะสูญเสียเลือด อันนี้ถ้าเกิดพลังโจมตีมันเพิ่มขึ้นแล้วสูญเสียเลือด แต่ถ้าเกิดว่าเรามีไอเทมที่มันดันเลือดขึ้นมาได้ก็ ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ มันตีแรงดี ส่วนเรื่องอื่นๆก็อัพเต็มๆแล้วฮะ อ่ะ ครบเต็มหมดแล้วนะครับ skill ยีนก็ปลดแล้ว เครื่องประดับก็ใส่เป็นบัวแดงดาว บัวแดงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแค่อัปเกรดต่อนั่น อัปเกรดอย่างเดียว ไม่มีอะไรมากครับ ก็อัปเกรดให้เลเวลมันบวกมากกว่านี้ แล้วก็อัพคริสตัลได้ข้างใน เนี่ยโหก็มีคริสตัลข้างในที่สามารถใส่เพิ่มได้นะ ดู option ข้างในกันหน่อยนะครับ รองเท้าก็ถือว่าโอเค speed ล้วนๆ อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เขาเอา speed มาดึงด้วยนะ อ่ะก็ถือว่าเป็นไอเทมที่ดีนะครับ อันนี้ดูปลุกพลังหน่อย ปลุกพลังน่าจะโอเคอยู่มั้ง อันแรกก็คือโจมตีกายภาพ โอเค โอเค อันนี้ได้ครับ หืม อันนี้ไม่ต้องใช้ Special Attack Speed ก็ได้ นี่ อันนี้แบบนี้ดีกว่า อ๋อ เขาจะเอา speed แปดเปอร์เซ็นต์นะดิ เขายอมลดโจมตีครึ่งหนึ่งแล้วก็ speed ได้นะ จริงๆโฮโอก็ไม่ต้องอันนี้มากก็ได้ โอเค ได้ ถือว่าใช้ได้แบบนี้ อ่ะ โอเค มิวทูเกราะมากนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย มิวทูเกราะอย่างแรกเลยก็คือมันกันแช่แข็งได้นะร่างนี้ อาวุธที่เขาใช้ก็คืออาวุธของเขาเองแหละ Next Gen Armor โอ้โห เป็นอาวุธดาวด้วยนะ โอ้โห ขยันตีมากๆ โคตรดีอะอาวุธเนี้ยนะครับ แล้วเป็นอาวุธดาวที่ได้โจมตีบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็ตัวอาวุธมันเองเนี่ยก็เพิ่ม damage สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็ไร้ธาตุ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ โหดมาก ตีโคตรแรงนะครับ อาวุธชิ้นเนี้ย แล้วก็ Ribbon Master เลย Ribbon Damage ชัดๆนะครับ ดูดิ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็มีแค่แค่เติมพลังอย่างเดียว อัปเกรดเพิ่มเฉย ส่วนเรื่อง rune นะฮะ rune เนี่ยต้องใส่เป็น Special Attack นะครับ อ่า โอเค rune ตรงครับ เป็น rune อ่า เซเลโรซิตนะครับ ตัวนี้ทั้งหมดเลยใส่ให้หมด หก ชิ้นเลยนะครับ มันจะได้ buff พิเศษทั้งหมดนะฮะ อ่ะนี่ใส่ก็เป็นโบราณถูกต้องครับ สายฟ้ายัดตามนี้เลยถูกต้องครับ คุณสมบัติก็ตามนี้เลย speed up กับ Moxie โอเค ตรงเต็มเป๊ะ skill ลึกลับ อ้าวผมลืมดู skill ลับของโอครับ โอที่เขาใส่อยู่นะครับ โอ้โห ก็ครบถ้วนนะ สมบูรณ์ดี ที่ผมบอกก็คือถ้าเกิดเราสูญเสียเลือดใช่ไหม เราก็มีทั้งกลางโล่นะครับ แล้วก็พวกซึมซับต่างๆ ก็ใช้ได้นะครับ มิวทูเกราะนะครับ โอ้โห ไม่ต้องสืบเลยมิวทูเกราะโหดจัดอะ ก็มีทั้งสังเคราะห์แสงซึมซับ เด้งเลือด โจมตีเวท มีเลือดเพิ่ม มีสะท้อน damage นะครับ มี speed up มี critical มีเพิ่มโกรธ ก็ครบถ้วนครับ โลมาตะก็มีนะ อาวุธที่เขาใช้เนี่ยครับ ก็จะเป็นเซตทันเดอร์บัวแดงนะครับ อันนี้คือสุดมาก โหดจัดเลย ออฟที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นออฟเพิ่มพลังโจมตีเวททั้งหมดถูกต้องนะครับ โอ้โห เนี่ย speed ก็ประมาณนี้ครับโอ้แต่ถ้าอันสุดท้ายนี่ รีได้ สามพัน ครับ อัพได้ สามพัน ถือว่าโหดมาก แล้วก็นี่ครับ ไอ้คริสตัลด้านในถือว่าอัพสุด อัพเต็มมากๆเลย แล้วก็มีการอัพต่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ จริงๆอันตัวนั้นอัพต่อขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเรามีตัวหินเพิ่มพลังเยอะมากพอนะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนี่อัพสุด อัพสุดแล้วด้วยนะครับ โอเค ตีบวกสี่สิบครับ ไอ้พวกปลุกพลังนี้ก็ไม่ต้องสืบเลย โจมตี โจมตี โอเค ตรงสายอยู่ครับ อ่ะ โอเค เป๊ะ อ่ะ ขอดูมาชาโดหน่อยนะครับ มาชาโดใส่ผ้าโพกสีเหลืองสองดาวนะครับ สร้างความเสียหายทุกครั้งจะเปลี่ยนเป็น เอส พี ของตัวเอง อ๋อ โอเคครับ ดูดเลือดได้นะ เป็น option ดูดเลือดนะครับ แล้วก็ใส่กล่องแดงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ กล่องสีแดงสำหรับมาชาโดนะ บวกเก้า เพิ่ม critical ถ้าในอนาคตทำเป็นดาวได้เหมือนตัวโฮโอก็จะดีมากนะครับ ในส่วนของริบบิ้นเนาะ โอเคครับ ริบบิ้นเป็น speed นะฮะ อ่า ถือว่าดีครับตรงนี้ ขอดูทำลาย skill หน่อย โอ้โห ตึงจัดนะครับ skill ที่เขาใช้นะครับ เป็น skill สายต่อสู้ โอเค ตรงสายอยู่นะ อืม ต่อ กลายเป็นต่อสู้พลังจิตนะ ดีเหมือนกัน ผมก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเวลาเรากดทำลาย skill อะครับ พยายามเลือกธาตุที่มันคล้ายๆกันหน่อย อย่าพยายามจะเป็นธาตุเดียวกันทั้งหมดนะครับ เพราะนั้นฝั่งตรงข้ามมันจับทางได้นะครับ แล้ว passive ได้ได้ passive โคตรดีอะ Technician นี่คือดีมากนะครับ โอเคก็ถือว่า ทำลาย skill มาค่อนข้างดี ในส่วนของ rune เองก็ อ่าใส่เป็น rune ดูดเลือดนะฮะ ได้นะครับ rune ดูดเลือดก็ใส่ได้นะครับบอทเซิร์หรือจะเป็น อ่า rune นี้ก็ได้นะครับ ที่เป็น Robust ก็ได้ อันนี้ตรงสายเหมือนกันได้สองอัน จะใส่เป็นสอง สี่นะครับ ก็ได้นะครับ อันนี้ฟิชเนสเอาออกนะครับฟิชเนสมันเพิ่มโจมตีเวทเนาะไอตัว มาเชโดไม่ได้ใช้ครับ ถ้าให้ใส่ก็ ใส่อย่างละสี่อย่างละสองก็ได้สลับกันหัวใจกับตัวเนี้ย Robust นะฮะ นิสัยโอเคครับ สายฟ้าก็โอเค คุณสมบัติสามอันนี้ก็โอเคนะครับ ใช้ได้ skill ลึกลับ โอ้โห อ่ะ skill ลับถือว่าโหดมาก มีทั้ง critical เพิ่มโกรธนะฮะ มีทั้งสังเคราะห์แสง speed up โลมาตะสะท้อน damage กายภาพ เด้งเลือด สะท้อนลด damage เวทนะครับ มีชะล้าง เพิ่มแรงโจมตีกายภาพ เพิ่มแรงป้องกันกายภาพ อาวุธนะฮะ ใส่เป็น ตัวเซต choker เหรอ สิ่งหนึ่งที่ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับอาวุธชิ้นนี้ก็คือการอัปเกรดนะครับ ตีบวกกับการใส่คริสตัลนะครับ เพิ่มค่าพลังนะครับ แล้วก็ มีการอัปเกรดให้มันเยอะขึ้นนั่นเอง ส่วน option ข้างในก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ผมจะชอบมากเลยครับที่เป็น option speed รัวๆเนี่ย อ่ะอันนี้ก็เสริมพลังก็ไม่น่ามีอะไรครับ อ่าจะบอกว่า อ๋อเขาเน้นแบ่งเว้ยเขาเน้นแบ่งครึ่งนะ เท่าที่ผมดูเนี่ยเขาจะเน้นแบ่งครึ่ง คือเขาไม่ได้เอาตีกายภาพอย่างเดียวเขาขอ speed ด้วย ก็ดีนะครับ หลักๆก็เป็นแบ่ง speed คือ พลังโจมตีที่หายไปเนี่ย เราสามารถที่ไปอัพตรงอื่นได้ แต่ speed อ่ะมันค่อนข้างสำคัญนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่ อ่ะแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องการอัพอย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ก็มีแค่อ่ะตรงนี้ก็คือล้างเต็มนะไม่มีปัญหา นะครับ สร้อยข้อมือก็โอเคครับ เป็นอัมพันธ์น่าจะเกือบหมดนะ อ่า มีแค่สร้อยสุดท้ายนะ ก็ไปอัพสร้อยสุดท้ายต่อ ไม่มีอะไรตรงนี้ เส้นทางเทรนเนอร์ก็สีทองหมดแล้วผมเช็คดูแล้วเมื่อกี้ ดาวปรารถนาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ดาวปรารถนาเนี่ยก็ยังมีแซมแซมนะครับที่เป็นสีฟ้าสีม่วงก็ไปอัปเกรดให้มันเต็มให้เป็นสีทองหมดเลย จริงๆระดับประมาณนี้ต้องสีทองหมดแล้วนะ ส่วนเรื่องอัพข้างในเนี่ยก็ดูเอานะครับ โอ้นี้ตรงอยู่นะ โอ้นี้ตีดีแหละ โอ้คีย์แล้วได้เลือดด้วยนะ โอ้ถึกขึ้นด้วยครับ โอ้ที่ใช้อยู่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ดาบหนาของมาชาโดอีกอะ มาชาโดคี damage ทั้งทีมโอ้ดีมากเลยอะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มติดอัมพาตด้วยโอ้โหลดความเสียหายธาตุเดียวกัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด damage ชนะธาตุที่ได้รับอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหมันมาชาโดมันถึกจังเลย เอามีทูเกราะบ้างโอ้ตีได้สับสนครับ โอ้ตีละคีด้วย ลด damage ที่ได้รับโอ้โหถือว่าดีมากนะครับ โอ้ดีอ่ะอันนี้ damage skill ทั้งทีมเลยนะโคตรดีเลยที่เป็นเหมือนเกาะเต่าอ่ะไม่หาโคตรยากนะส่วนใหญ่จะเป็นการเติมนะ โอ้ถือว่าโหดมากก็มีแหละแค่ไปแซมๆสีให้มันผิดเพี้ยนมานิดหน่อยนะครับ เทคโนโลยีก็อัพเต็มแล้วเนาะโอ้โหโหดจัดนะครับ อ่ะได้เยอะมากนะครับตรงนี้ โลตรงโลตอมสนามรบอ่ะขอดู union หน่อยแล้วกันปิดท้าย อ่าสำหรับ union เองนะครับก็ดูตรงนี้แล้วกัน อ่าโอเค ตรงนี้เต็มสามสิบเนาะแบบ basic basic เลยแล้วก็ ด้านในนะครับนี่ ก็ให้มาอัพต่อนะครับตรงนี้อ่า อันนี้เขาก็อัพ speed เป็นหลักอันนี้ก็มีแล้วมากแค่อัพต่อครับอัพต่ออันนี้มันเป็นการอัพ union ระดับสองนะเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะฮะ อัพเพิ่ม นะครับค่ายทรงค่ายสัตว์ก็อัพเพิ่มครับไม่มีอะไรมากตรงนี้ ก็โอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะเนี่ย แล้วก็ เรื่องอัพสมุดนะฮะ เนี่ยเราก็ add ไลน์โอ้โอเค ก็นั่นแหละ ถ้าจะให้พลังมันเพิ่มขึ้นอีกคือจะบอกว่ามันเพิ่มขึ้นยากแล้วแหละเพราะว่ามันก็จะเริ่มตันนะครับแต่ว่าเราก็ค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆได้โดยการพวกเนี่ยสะสมโปเกมอนเอามันก็ยังมีโปเกมอนอีกหลายๆตัว แต่ว่าก็ถือว่าน้อยแล้วล่ะเพราะว่าสะสมมาตั้งห้าร้อยกว่าเนี่ยก็จะมีบางตัวที่ยังไม่มีในดีก็ ถ้าเรามีแล้วก็แลกทิ้งไว้ได้นะครับ สุ่มกระชงกระชาเจอบ้างแลกกิจกรรมบ้างเงี้ยก็จะปลดค่าพลังได้อีกนะเนี่ยแม้กระทั่งโปเกมอนตัวธรรมดาครับก็ควรจะมีให้ครบนะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับถือว่าเป็นที่โหดมากๆก็รีวิวเล่าสู่กันฟังนะครับโอเคครับก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม